โอเค อ่ะต่อไปทางแฟลตอ่ะทางแฟลต อ่ะโอเคทางแฟลตคราวนี้เราเริ่มที่คีย์ C เหมือนเดิมริมนิ้วนี่ ใช่ไหม เขาบอกวงจรคู่5หมายถึงว่าถ้าเอาคีย์ทาง
อืม
sharp นับไปคู่1 2 3 4 5อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ทางแฟลตให้นับถอยหลัง1 2 3 4 5นึกออกไหมคีย์ที่เราเจอคือคีย์
คี F
ใช่โดกับฟาเนี่ยมันคือคู่อะไรเห็น
สี่
ใช่เพราะฉะนั้นเรานับถ้าหาทางแฟลตเรานับไปคู่
คู่ห้าเหรอเอ้ยคู่สี่
สี่เออใช่เรานับไปคู่สี่
เพราะว่าแฟดอะนับช้าอะนับคู่ห้าแต่ว่า
แฟลตนับคู่สี่
แฟดใช่โอเค
สี่นับไปคู่แฟลตแฟลต
เนี่ยโอ้โห
แฟลตนับไปคู่สี่ใช่ไหม โอเค
แล้วมันคู่สี่โอเค
โอเคเพราะฉะนั้นเราก็เขียนว่าทางแฟลตแล้วให้นับ ให้เราดูดีๆนะว่าคีย์ F มันติดแฟลตที่ตัวอะไร
F อ๋อ
อ่ะ
ตัว T
ตัว T flat เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
T เป็น T แฟด
เพราะว่าอะไรเรารู้ไหมรู้เหตุผลไหม ถ้าไม่รู้จะได้บอกทาง
อืม
sharp เนี่ยเราจะเจอตัวที่7ก่อนถูกไหมอย่างเงี้ย
อือหือ
ใช่ไหมเพราะนั้นอันเนี้ยเราไม่ต้องดูตัวที่7แล้วเพราะตัวที่7มันห่างกันครึ่งเสียงโดยอัตโนมัติเนี่ยเห็นปะ เห็นปะ F กับ E เห็นไหมให้เราดูที่ตัวนี้1 2 3 scale major 3กับ4ต้องห่างกัน ครึ่งเสียง3 4กับ7 8ถูกไหมมันสลับกันคือ7กับ8มันติดให้อัตโนมัติเราไปหาที่3กับ4แทนนึกออกไหม
อ่าเข้าใจแล้ว
เออเพราะนั้นมันต้อง3แล้วก็4เลยถูกไหมคีย์
อืม
F ติดแฟลตที่ตัว
เออ T
ใช่ T หรือ B flat ใช่เพราะนั้นมันจะเป็นงี้1 2 3 4 5 6 7 8พอดี หาคีย์ต่อไป นับไปคู่ 4 นับไปคู่4นะ
ต่อไปเป็น T แฟดเหรอ
ถูกต้องถูกต้องนี่เลย
T แฟดเออใช่
เออ เพราะฉะนั้นการหาเจอตัวที่4มันคือเจอคีย์ต่อไปด้วยให้เราโฟกัสที่3กับ4แทน
ใช่ โอเค
1 2 3ตัวที่4คือ
E แฟด
เพราะฉะนั้นที่เราทดไว้ B flat แล้วก็ติดแฟลตที่ตัวอะไรอีก
E แฟดใช่ใช่
โอเคครับเพราะฉะนั้นคีย์ต่อไปคือตัวคือคีย์
คี E แฟด
ใช่เพราะว่าตัวที่เราหาเจอปัจจุบันอ่ะมันคือคีย์ต่อไปเลยอ่ะ1
มันมีอยู่แล้ว หนึ่งสอง
2 3
สาม
ต่อไปคือ
ต่อไปคือ
ตัวที่4ใช่ไหม
ลา A ป่ะ A แฟด
ใช
เป็น่ แล้วตัวต่อไป
ก็
คีย์ต่อไปโอ้ย
คือคีย์
A แฟด
แล้วเราก็ทดอันเก่าไปเลย
ก็มี B แฟด E แฟดแล้วก็ A แฟด
ทีมีลา
เลแฟด
เรียกอย่างนี้ไม่ได้นะถูกไหมต้องเป็น
ใช่ต้องเป็นเลแฟด
เก่งมากครับ
ข้างบนโอเค
เก่งมากเฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
โอเค
เออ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 
ต่อไปเป็น
คี
คี B flat
เก่งมากครับ
หนึ่งสองสามสี่ก็ต้องเป็นห้า
อ่ะก็คือตัวอะไรอ่ะคราวนี้จะให้หาเอง
ซอน ต้องเป็นซอนแฟด
เออใช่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 
ซอนแฟด
ใช่ใช่เก่งว่ะ จำได้ด้วย
โอเค
โอเค โอเคจะหมดแล้ว
ต้องรื้อฟื้นนิดนึงช้าช้า
อ่าอ่า
ต่อไปเป็นซอนแฟด
หนึ่งสองสาม
ซอนแฟด
คีย์ คีย์ G flat
แล้วก็มี
เขาเรียกว่าคีย์ G flat นะคือว่าเวลาเราพูดถึงโน้ตอะพูดถึงริมนิ้วอะ
อ๋อ G
เราก็พูดโดเรมีฟาซอนก็ได้แต่ว่าเวลาเราพูดถึงคีย์เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็คือคีย์ G flat
อ๋อ G flat โอเค
มีอะไรบ้างมีกี่แฟลต
ก็มี B E A D G G ต่อไป
อ่ะนับหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
แล้วตัวที่สี่คือตัวอะไรดี
อาทีโด ต้องเป็นโดแฟด
เออ เนี่ย นึกออกไหม
อืมได้แล้วโอเค
อ่าเก่งมาก
ต่อไป
ต่อไปคือคีย์สุดท้ายแล้วสุดแล้ว
โดแฟดคีย์สุดท้าย
คีย์อะไร C flat
C C แฟดค่ะ
อ่าเพราะนั้นมันติดแฟลตที่ตัวอะไรบ้าง
B flat E flat A flat B flat C flat แล้วก็
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม สี่ เป็น F flat
เออฟาแฟลตใช่
ปะ
F flat
เออฟาแฟดใช่
อ่าก็คือมันติดแฟลตทุกตัวเลยอ่ะ โอเคไหม อันนี้คือสรุปนะเดี๋ยวสรุปให้ฟังก็คือหาทาง sharp หาขั้นคู่ห้าถูกไหม
ใช่
พอหาขั้นคู่ห้าเจอแล้วเราจะเจอ sharp ตัวต่อไปคือโน้ตตัวที่
โน้ตตัวที่ห้า
เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดแปดทาง sharp ทาง
อ๋อ
sharp ไง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
อ่าใช่คือเราจะพูดถึงกับตัวที่เจ็ดกับแปดเท่านั้นถูกไหม
โอเค
นึกออกไหมใช่ไหมเวลาเราเจอ sharp ตัวต่อไปตัวต่อไปเนี่ยเราเจอที่เจ็ดกับแปดถูกไหม
อืม
โอเคเก่งมากแล้วก็นับวงจรคู่ห้าแล้วพวกนั้นก็จะห่างคู่ห้าหมดถูกไหม อ่ะ
ถูก
ต่อไปหาทางแฟลตนับไปคู่
คู่สี่
คู่สี่เราจะเจอตัวแฟลตเพิ่มก็คือขั้นที่สามสี่
ขั้นที่สามสี่
ใช่สามสี่ถูกต้อง
สามกับ
โอเคโอเคไหมเออ
ใช่ โอเค
อ่า ถ้าเราจำแบบนี้ก็คือฟาโดซอลเลลามิที ถ้าเป็นทางแฟลตก็ทีมีลาเลซอนโดฟาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอเคนะ
มีอะไรเป็นโอเค
อ่าโอเค เก่งมาก